เลเซอร์ขนน้องชายเกลี้ยงเกลี้ยง ทำบ่อยๆจะมีผลเสียไหมครับ
เลเซอร์ขนนี่จริงๆแล้วมันทำลาย รูขุมขนไปด้วยนะคะเลเซอร์แล้วมันก็ไม่งอกแล้ว นะคะ
ค่ะ
ปกติก็ปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เอามากำจัดขนนะคะฝ่ายหญิงก็ชอบเหมือนกันทำเลเซอร์นะคะก็มันไม่ทำบ่อยหรอกค่ะปกติทำหนึ่งครั้งก็จะกำจัดขนได้เกลี้ยงแล้วนะคะถามว่าอันตรายอะไรไหมคะก็หนึ่งก็ไม่มีขน
ค่ะ อา
ถ้าคุณเลเซอร์ไปแล้วคุณอยากได้ขนคิดถึงขน มันไม่มาเลยนะคะมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปรับนะคะอันที่สองขนมีประโยชน์อะไรขนมันสวยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
เวลายั่วยวนมีขนออกมาแพรมๆเนี่ยจะสวยกว่า ล้นๆเกลี้ยงๆนะคะอันนี้ก็ขนนี่ก็จะเป็นตัวตกแต่งเหมือนผมเราเลย
ค่ะ อื
นะคะ
มๆๆๆๆค่ะ
ผมเราก็ทำให้หน้าตาเราดีขึ้นนะคะถ้าเกิดไม่มีผมมันก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะคะอันที่สามก็คือการที่ไม่มีขนเลยมันก็จะไม่มี buffer หรือว่าตัวรองรับ
อ๋อตัวกันกระแทกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะคะ การกระแทกตัวกันทั้งหลายนะคะก็อันนี้ก็อาจจะเวลามีเพศสัมพันธ์กันก็อาจจะ
ค่ะ
เนื้อกระแทกเนื้อเสียดสีกันเนื้อเลยนะคะขนนี่ยังนุ่มๆนะคะก็จะลดการเสียดสีดังนั้นถามว่าเลเซอร์ขนได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็ได้ค่ะถ้าเป็นรสนิยมแต่ก็อาจจะคิดถึงขนนะคะเวลาขนไม่อยู่และประเด็นสุดท้ายคือเสียตังค์ต่างๆนะคะ
<chuckles> อา ค่ะ
เสียตังค์ก็จะเสียตังค์แต่บางคนต้องการกำจัดขนถาวรเลยอันนี้ก็ใช้เลเซอร์กำจัดนะคะ
รักคืออะไร